สวัสดีครับผมเปเล่ครับผม วันนี้มาอยู่กรุงเทพต้องพูดไทยนิดหนึ่งเพราะว่ามาอยู่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้ มาแกะกล่อง เสา เรียกอะไรล่ะ เสารับสัญญาณดิจิตอล ซื้อมา200 บาท 200 บาท เขาบอกว่าดีที่สุด แกะดูครับแกะกล่องเลย ไอ้นี่กล่องมัน กล่องรุ่นนี้ Family เสียบปุ๊บชัดปั๊บ ตัวนี้ซื้อมา690 บาท 690 บาท เราจะมาลองดูครับ ว่าข้างในมันมีอะไร นี่200 บาท เนี่ยมีแค่นี้แม่เจ้า ใส่กล่องตั้งเยอะแยะเลย ใส่กล่องมาเริ่มเทิม ให้มาแค่นี้ หมดแล้ว มีอะไรแล้ว ไปรับประกัน คู่มือ เดี๋ยวพี่น้องดูก่อน เราจะประกอบไปนี่ สั่นนิดหนึ่งสั่นนิดหนึ่ง นี่ เขาประกอบยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบให้ดู แกะกล่องแล้ว แกะกล่องดิจิตอลมีอะไรบ้างพี่น้องเนี่ยแถมมา คู่มือไม่อ่าน สาย HDMI หนึ่งเส้น ทีวีเราเก่าใช้ไม่ได้ มีอะแดปเตอร์หนึ่งตัว เก็บไว้เนี่ยกล่องสวยเลย Family สวยแอปเลยนิดเดียว สวยเก็บไว้ก่อน มีถ่านไหมล่ะไม่มีถ่านเลยทีนี้ โอ้ถ่านแถมถ่านด้วย2ก้อน แถมถ่านด้วย2ก้อน ถ่าน2ก้อนก็น่าจะ10 บาท 5 บาท มือใหม่พี่น้องมือใหม่ แต่ว่าจะติดดาวเทียมติดไม่ได้ ผ่านไปแล้ว เสียงพัดลมวื้อๆเลย เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ติดตั้ง แล้ว เราจะถอดสายตัวนี้ออกก่อน สายแจ็คมันจะเป็นอย่างนี้นะพี่น้อง สายแจ็คมันจะมาอย่างนี้นะครับ มันไม่เหมือนแจ็คที่เสียบ เฮ้ยตัวนี้มันต่างกันเลยนะเนี่ย โอ้สายแจ็คอย่างนี้เลยทีนี้ คนละรุ่น คนละรุ่นพี่น้องคนละรุ่น เราต้องใช้สายตัวนี้ สายตัวนี้ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวก่อน สาย ขาวก็เสียบขาว เหลืองก็เสียบเหลือง แดงแล้วก็เสียบแดง แล้วก็ ตัวนี้สายเสา อันนี้มาจากเสาพี่น้อง เสาแล้วก็ต้องนะมันจะรู้เงี้ย เสียบตรงนี้ไปเลย ตัวนี้ก็ อะแดปเตอร์ใหญ่เลยตัวนี้ สายอะแดปเตอร์ ก็มีรูของมัน น่าจะเป็นตัวนี้ข้างๆจะมีสายอะแดปเตอร์ สวยตัวนี้ HDMI สำหรับทีวีรุ่นใหม่ เราจะลองแล้วพี่น้อง จะลองกันแล้ว ผ่านไม่ผ่าน แล้วก็เสียบตูดทีวี ก็เหลืองก็เหลืองขาวก็ขาว ขาว แดง เอานะ เหลืองที่หลัง โอ้ my god โอเค เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊ก เครื่องไหนล่ะ เครื่องนี้ แล้วก็ทีวี แล้วก็เปิด โอเคไหม นู่นนู่น เปิดทีวี มาไหม one two three มาแล้วคู่มือการติดตั้ง ความแรง ไปหาที่การค้นหาไหนรอรีโมทเลยวะ การค้นหา มายับมายับมายับมา การค้นหาไหนละ ความถี่ค้นหารายการกดโอเคกดตัวนี้นะครับโอเค ปึ๊บมาไม่มามาแล้ว มาไม่มาใจเย็นพี่น้องใจเย็น ทำงานแล้ว แต่ความถี่เริ่มมาแล้วพี่น้อง ใจเย็นๆใช้เวลานิดหนึ่ง มาไม่มามีความถี่ไหมยังไม่เห็นสักตัวเลย มาแล้ว เริ่มมาแล้ว มีความถี่ไหม ยังไม่มา น่าจะเสาไม่ผ่านหรือเปล่า เนี่ยเสามันโหลพี่น้องเสาโหลอย่าไปซื้อเลย พลาดไปแล้ว พลาดไปแล้วเนี่ยอยู่กรุงเทพมันน่าจะได้หมดแหละกรุงเทพ อยากจะไปห้อยข้างนอกจะได้ไหมห้อยข้างนอก ใจเย็นพี่น้องใจเย็น
เดี๋ยวก็ลงไปแข่ง
ห้อยข้างนอกเลยห้อยตรงนี้ดีกว่า มาไม่มา ไทยรัฐมาแล้ว มาไม่มาไม่มาเลยพี่น้อง ช้ามากเลย Family พี่น้อง Family ช้ามากเลยพี่น้องช้ามากเลย30แล้ว ครึ่งทางแล้วช้ามากเลย ยังไงช้ามากช้ามาก2 นาทีผ่านไปแล้ว กล่องคงใช้ได้พี่เสาใช้ได้ไม่รู้ นี่อยู่กรุงเทพแล้วเนี่ย ไม่มาพี่น้องแค่นี้เอง นานมาก มาครบหมดแล้ว มาครบหมดแล้ว ช่อง7หายไปไหนไม่รู้ช่อง7หายช่อง7หาย ช่อง7หายแล้วครับ ไม่มาเลยสักช่องเลย หายไม่มีสัญญาณ
การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ครูประจำชั้นเองก็จะมีการคัดแยกของเล่นเด็ก
มาแล้วครับพี่น้อง ดูได้ดูได้ ดูได้อยู่
บรรจุถุงซิปพลาสติกใส่ของเล่น
แต่อยู่กรุงเทพเนี่ยไม่รู้อยู่บ้านนอกจะดูได้ไม่ได้
ควบคู่กับการเตรียมภาชนะค่ะใส่อาหารทุกคนจะต้องมีเป็นส่วนตัวค่ะ ซึ่งแต่ละห้อง
ความแรงได้100อยู่พี่น้อง
สามารถช่วยเหลือเด็กยากจนทั่วประเทศได้ถึง2 ล้าน
ความแรงก็ได้100 อยู่
ซึ่งจะใช้ในการ
ไทย PBS
วันนี้
ก็โออยู่
ผมมีร่มกัน UV
โออยู่พี่น้องโออยู่
กันได้ทั้ง
จัยและพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศที่มีประสิทธิภาพ
ความ
โดยที่มีความเชื่อมโยงกับ
ผมเนี้ยได้100อยู่พี่น้องได้100อยู่
True.
ได้100ครบ100พี่ครบ100แต่ไม่รู้ว่าอยู่บ้านนอกจะได้หรือไม่
ขาประมาณ 20 เซนติเมตรประมาณ 50 กิโลเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ
ตอนนี้อยู่ในกรุงเทพ
การที่ต้นขาสักประมาณ 10 20 30 40 40 นิ้วประมาณเนี้ยค่ะ
25ช่อง8
เพื่อนนะ
29โมโน โอเคพี่น้องใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้ มันจะเป็นพระเสาร์หรือว่าอยู่กรุงเทพก็ไม่รู้นะครับใช้ได้อยู่โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมใช้ได้อยู่ Family พี่น้อง Family
ห้องแล้วเจออะไรบ้าง
โอเค
เข้าไปในห้องแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ยังไง